ตัดสินเป็นอย่างเดียวจริงๆครับแม่ตั้ง scoreboard ไม่เป็นครับ <laughs> ก็ นี่เรื่องกฎกติกาเนี่ยในสนามเนี่ยเป๊ะอยู่แล้วครับผู้ตัดสินทั้งสองท่านครับแต่ว่า ด้านข้างสนามหรือว่านอกสนามอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับยังไงขอประทานโทษด้วยครับ
ไม่ได้ข้างสนามมีอะไรบ้างอ่ะ นะได้ข้างสนามมีอะไรบ้างไม่ค่อยคล่องอ่ะ
ทุกอย่างอ่ะ เอาแล้วเกมในคู่แรกครับเนี่ยต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งรัชดาฟอเรสต์ครับวันนี้มาในชุดสีส้มครับเจอกับทางด้านวังค้างคาว FC ครับในชุดสีขาวเหมือนเดิมครับ ก็มาดูครับสีเสื้อนี่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วครับ วันนี้ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมหลักๆก็น่าจะอยู่กันครบครับทางด้านวังค้างคาว FC เนี่ยเกมนี้พวกเขาต้องเก็บสามคะแนนอย่างเดียวครับเพื่อจะขึ้นกลับไปเป็นจ่าฝูงแทนทางด้านมอโต้ครับ เกมนี้สำคัญสำหรับทางด้าน วังค้างคาว FC สุดๆครับ แข่งน้อยกว่าทางด้านมอโต้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้นี่ถือว่าจะเป็นเกมที่พวกเขาต้องการคะแนน ไม่หนึ่งก็สามครับเป็นไปได้ต้องการสามคะแนนแต่ว่ามาเจอกับรัชดาฟอเรสต์ต้องบอกว่า วันนี้ไม่ง่ายแน่นอนครับ รัชดาฟอเรสต์เกมที่แล้วเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็เรียกว่า ในช่วง ท้ายเกมครับไปเสียประตูครับ ตัวหลักๆก็อยู่กันถือว่าค่อนข้างจะครบเหมือนกันครับโดยเฉพาะข้างหน้าเนี่ยวันนี้เป็นทางด้าน โดกับ ต้นครับสองคนครับเล่นในแดนหน้าโดยเฉพาะต้นนี่มาช่วงหลังๆนี่โหเรียกว่าฟอร์มค่อนข้างจะเข้าฝักทีเดียวครับเดี๋ยวผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเก้าครับวันนี้เล่นค่อนข้างจะต่ำครับลงมาช่วยเพื่อนต่อบอลในแดนกลางครับเบนซ์โอ้แล้วขาไปขาดกันจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ จังหวะแบบนี้ขอโทษเพื่อนครับไม่ต้องไปขอโทษผู้ตัดสินครับผู้ตัดสินนี้ไม่ได้ทำอะไรครับเพราะฉะนั้นไปขอโทษผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกครับระยะนี้โจยิงไกลโอ้โห มันน่าจะไกลไปหน่อยครับแล้วก็เลยแรงไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะลุ้นครั้งแรกของรัชดาฟอเรสต์ครับก็เป็นจากฟรีคิกครับเมื่อสักครู่ครับยิงไม่ตรงกรอบครับโจ วันนี้ลงเล่นเป็นถือว่าตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับ เปิดยัดโอ้โหแล้วลูกนี้มันแรงเกินไปครับแซมจังหวะโยนยัดเข้ากลางมาเนี่ยโอ้โหเพื่อนขึ้นมาโฉบแต่ว่าจังหวะบอลมันมาค่อนข้างจะสูงครับ แล้วบอลมันออกข้างครับเล่นสั้นทันทีครับรัชดาฟอเรสต์ดูครับวันนี้ ไปเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับโจ นี่เล่นได้ต้องบอกว่าสารพัดตำแหน่งครับหลักได้ตั้งแต่หลังยันหน้าเลยครับโจเป็นทุกๆอย่างของรัชดาฟอเรสต์เลยครับ เบิร์ดมาจังหวะจะหลบบอลเหมือนฉลับครับ ทรงผมแต่เบิร์ดนี่แกต้องบอกว่าคล้ายๆลีซอเลยครับถ้ายิงได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าดีใจมาแน่นอนเอาแล้วต้องโหจังหวะนี้วางไม่โดนครับ โอ้โหทางด้านรัชดาฟอเรสต์เมื่อสักครู่ครับโอ้โหถ้าเตะเต็มเต็มเท้านี่น่าจะเข้าครับหรือไม่ก็น่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้ครับ เจดนี่ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยครับของรัชดาฟอเรสต์กับเกมที่แล้วพวกเขาก็เล่นได้ดีครับ ทางด้านวังค้างคาว FC ครับ วันนี้มีทางด้านเบิร์ดยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าให้กับทางด้านรัชดาฟอเรสครับถอยทางด้านต้นลงมาต่ำนิดหนึ่งครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ครับตรงกลางครับล็อกมาหนึ่งดูครับมาแล้วตัดสินใจยิงลูกนี้ น้ำหนักมันก็ค่อนข้างจะเบาแล้ววิถีมันไม่ตรงกรอบด้วยครับ เกมที่แล้วก็ยิงเข้าต้องบอกว่าระยะไกลเหมือนกันครับทางด้านต้นครับ
หล่อ หล่อไม่มี
อ่าครับเป็นจังหวะวางข้ามลูกนี้แจ็ค ยิงลูกนี้เข้าไม่ถึงฮะ โอ้โหครับจังหวะนี้ครับมีลุ้นเลยครับสำหรับวังค้างคาวครับหลุดมาทางด้านขวาแล้วเปิดตัดเข้าตรงกลาง
แจ็ควิลเชียร์
แต่เข้าไม่ถึงฮะเป็นด้านของแซมฮะเขาไม่โดนแล้วเป็นลูกทุ่มของรัชดาฟอเรส ทิ้งเข้ามาตรงกลางครับ โจ จ่ายมาที่ต้นนะ ตัวนี้มีความคล่องความเร็วครับจากกระชากครับด้วยซ้าย แล้วตัดหนึ่งสองจังหวะสุดท้ายครับตัดทิ้งนะฮะเก็บได้อีกที
เป็น
หมุนจ่ายทางด้านขวา เอาครับแล้วโดนตัดได้ตรงนี้เจตจะพลิกเจตไหลขึ้นมา จังหวะนี้ ผู้ตัดสินมองว่าเป็นการเข้าสกัดจากทางด้านหลังครับเป็นลูกตั้งเตะฟรีคิกของ วังค้างคาว
เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกครับแม่ระยะนี่ถือว่าระยะทำการเลยครับกลางประตูครับระยะอาจจะไกลไปนิดนึงก็จริงครับแต่เดี๋ยวดูครับซ้ายครับอยู่ที่บอลครับวิ่งซอยเท้ามาแล้วโอ้โหก็ยังจะปั่นโค้งลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
ใช่ครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับแต่วิ่งมาแล้ว กดเต็มๆแบบบอลยังเงินนะฮะ แต่มาดูจังหวะนี้ แต่ตบเข้าตรงกลางแต่พยายามจะพลิก
โอ้แล้วไปเสียฟาวล์จังหวะโดนกระชากหลบไปแล้วไปสะกิดนิดหนึ่งนะจังหวะนี้แจ็คครับ
จังหวะสุดท้ายก็เป็นโจครับตัวสุดท้ายที่วิ่งมาคอยเก็บบอล ตัดเกมลุกของวังค้างคาวครับ
ใช่ครับ
จังหวะสุดท้ายได้ฟาวล์ไปเป็นฟรีคิกลูกนี้
โอ้โหแล้วจะเล่นเร็วดูเพื่อนไม่พร้อมครับ จังหวะแบบนี้จริงๆต้องบอกว่า มันไม่ได้ลูกที่ยากครับถ้าเพื่อนเข้าใจครับ โอ้โหไม่ได้ครับแม่ชนคานแล้วตกบนเส้นครับจังหวะนี้วังไทยสี่ยังคงเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเปิดยัดไม่ดีซะแล้วครับแม่
ผมมีโอกาสครับสำหรับวังค้างคาวครับยิงลูกเมื่อกี้ชนคานแล้วมาดูจังหวะนี้ครับต้น
โอเค
เดี๋ยวบอลให้กับเคครับเคจะแหวกแต่ไม่ผ่านนะ
เป็น
เป็นจ่ายออกทางด้านขวา ลองยิงตรงนี้สกัดได้ครับ ทางหน้าครับแซมเก็บ ทีนี้เติมไปทางด้านซ้าย อ้าวครับจังหวะนี้ เป็นการคว้าจากด้านหลังครับเป็นลูกฟาวล์ฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งครับของวังค้างคาว เอฟ ซี
ก็จะเห็นได้ว่าทางด้านวังค้างคาว เอฟ ซี อ่ะจังหวะบางบอลพลิกบอลเนี่ยถือว่าเหลี่ยมได้เปรียบ หลายต่อหลายครั้งครับก็ ผู้เล่นของรัชดาฟอเรสต์อ่ะจะพยายามจะแย่งครับก็เสียฟาวล์แล้วดูว่าฟรีคิกปั่นโค้งโอ้โหนี่สองครั้งแล้วครับยังคำเป้าไม่เจอครับแซมครับจากฟรีคิกครับสองครั้งซ้อนๆครับ
เอาครับมาดูเกมของรัชดาครับพยายาม คอยเซตหาจังหวะคอยหาช่องครับแล้วไหลมาที่ต้นลูกนี้ต้นที่เข้าซ้ายต้นลองยิงลูกนี้เลี่ยนครับแต่เข้ามือผู้รักษาประตูครับบอลมันไม่ค่อยมีน้ำหนัก พอกันสั้นๆนะทางมาข้างข่าวเราทิ้งยาวมาเก็บที่แซมแซมโยกสวยฮะ จังหวะนี้โจวิ่งเข้ามาตัดได้ จ่ายยัดมาที่ต้น จุดหน้าของมาข้างข่าวไหลทางด้านขวาลูกนี้ลองยิงลูกนี้ติดเซฟครับแล้วต้องเคลียร์ทิ้งโอ้โหครับ จังหวะขึ้นเกมแล้วได้ยิงของรัชดาถือว่าทำได้ดีน่ากลัว เล่นกันสั้นๆครับมาค้างคาว ตามสไตล์หาช่องเจาะแล้วแทงยาวลูกนี้ตัดได้ครับ จังหวะสุดท้ายครับมงทิ้งไปได้ครับเตะ
หนุ่มหนุ่ม เบอร์สิบ เบียร์เบียร์เบียร์ เบียร์ ชื่อเบียร์ชื่อเบียร์ ลีโอหรือว่าไฮเดเกน อ๋อโทษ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 อ๋อ
ทุ่มขึ้นมาฮะ ตรงนี้ทุ่มสกัดออกไป ได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งของรัชดาฟอเรสต์ ยัดมาที่เบิร์ดเบิร์ดพยายามจะไปเองยังไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายต้นเก็บได้ อ่าแล้วต้นครับเกี่ยวไม่ติด ออกเป็นลูกทุ่มของทางวังค้างคาว
แม่ก็ เกมลุกของทางด้านรัชดาฟอเรสเนี่ยเหมือนยังต่อกันไม่ติดครับทางด้านเบิร์ดกับต้นครับสองคนวันนี้เล่นตัวลุกร่วมกันครับเป็นให้ตรงกลางมาสวยครับต้น ซัดลุยซ้ายลูกนี้ยังติดบล็อกแล้วฉลับออกข้างครับ
กองหลังของวังค้างคาวยังยืนติดช่องยิงได้ดีครับแต่จังหวะนี้ครับต้นพลิกอีกทีจังหวะนี้ต้องตามไปเคลียร์ครับเป็นแจ็ค เป็นลูกทุ่มของรัชดาฟอเรสครับทุ่มคืนมาที่โจ โจของบอลครับแล้วคืนหลังครับ ให้ผู้สนับสนุนเปิดเกมครับเปิดสั้นๆขึ้นมาอ่าครับแล้วลูกนี้จับไม่ดีครับไหลมาที่แซมลูกนี้แซมแต่งเข้าซ้ายหักมาที่เจดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหครับเจดครับ ทำประตูครับขึ้นนำไปแล้วครับสำหรับวังค้างคาว FC ครับขึ้นนำรัชดาฟอเรสต์ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของเจดครับ ทำซิ่งมาสวยงามครับจังหวะสุดท้ายครับเจดส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้สำเร็จครับ
เดี๋ยวกองหลังยังมีเรียกว่ามีช่องว่างอยู่แต่น่ารัชดาฟอเรสครับ จริงๆปาการหลังตัวสุดท้ายอาจจะเป็นนั่นอยู่แต่ว่า วันนี้ยังถือว่า น่าจะตามมาอยู่แต่ว่ายังแต่งตัวไม่เสร็จครับแต่ว่าเอาโจไปยืนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวรับธรรมชาติครับโจนี่เล่นตัวลุกได้ครับ เปลี่ยนทางขวาขึ้นทางด้านขวากัน ตัดเข้าในแล้วโอ้โหซ้ายลูกนี้เบนซ์ยังถึงครับขยับเจอกับแจ็คต้องย้อนกลับมาครับเราให้ตรงกลางเอ้าแล้วลูกนี้ไปข้ามหลอกเพื่อนเสียจังหวะครับ ดูครับบอลยังไม่ออกก็ไปดูกันมาได้ครับแล้วเตะอาดเอ้าจังหวะสุดท้ายเก็บกลับมาได้ครับ ขึงอยู่ที่บอลแล้วโตนมากบติดให้ลอดขามาสวยแต่ว่าแม่จังหวะนี้เพื่อนไม่รู้ครับ
ใช่ครับจังหวะของรัชดาก็เริ่มบุกครับเพื่อจะ ตีเสมอเพื่อกลับมาสู่เกมอีกครั้งฮะ
เบนโอ้โหดูครับนี่ pressing ตั้งแต่แดนของฝ่ายตรงข้ามเลยครับโอ้ใช้ได้ผลด้วยครับจังหวะเกม pressing เมื่อสักครู่ครับพุ่มเร็วทันทีแซมหม่งเช็ดมาเจนเข้าเป้าแล้วจังหวะนี้เปิดโอ้โหเพื่อนสไลด์ยิงลูกนี้ไม่โดนครับแซม เจนนี่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีจุดเด่นจากลูกยิงไกลเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่จะเป็นคน assist ให้เพื่อนครับ ไปทิ้งจุดพูแล้วบอลไม่ไปไหนครับกลางสนามจังหวะนี้โดนชนจากด้านหลังอีกแล้วครับมา ทั้งสองทีมนี้ต้องบอกว่า จังหวะเสียฟาวล์เนี่ยโดนเข้าจากด้านหลังตลอดเลยครับก็
ใช่ครับ ก็เป็นจังหวะชิงเหลี่ยมนะครับ
ต้องระวัง เอา ใช่ครับ
จังหวะนี้ครับแซม
แซม โอ้โหแล้วเจ็บหรือเปล่าครับอ่ะ ถ้าแซมเจ็บนี่ด้านข้างสนามก็ดูเหมือนจะมีศูนย์หน้าอีกสองคนครับ ทั้งหนุ่มทั้งตั้มครับ ตั้มนี่กำลังฮอตเลยครับแต่งตัวอยู่ครับ
ถ้าจำกันได้นี้ ตั้มนี้เป็นกองหน้ารถถังเลยนะครับ
รถถังฝั่งทนหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะ ดู อ๋อ เล่นสั้นครับรัชดาฟอเรสต์อ่าแล้วเนี่ยผู้เล่นต้องออกมานอกกรอบครับถ้าเกิดให้ผู้รักษาประตูเตะครับแต่ถ้า ผู้เล่นไปเตะเนี่ยก็อยู่ในกรอบได้ครับ
ครับแล้วจองวางข้ามตรงนี้ปล่อย เควินฮะ ตกจากด้านหลังเตะเก็บลงสวยครับ ทำทิ้งกันสั้นๆแต่ของสนามด้านขวาที่ทางแบ็คขวาครับเป็นแจ็ค แจ็ควางข้ามขึ้นมาตรงนี้บอลลึกไปถึง คุณเดียจังหวะนี้ต้นพยายามจะพลิกจะไปเองพยายามจะม้วน อ่าครับแต่ตัดได้ครับแต่ไหลมาลูกนี้ เบียร์ปล่อยลูกนี้แล้ว แหม ผู้ตัดสินให้
โอ้โห
ตั้งเตะ
เนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่นี่สามคนครับหลุดสามต่อหนึ่งเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับทางด้าน วังขายสี่ครับโอ้โหเนี่ยน่าจะบวกประตูที่สองให้แล้วดูว่าจังหวะนี้ดักได้ทีนึงแล้วป้องโดนสะกิดครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าข้างสนามมาแล้วครับนี่เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักครับ อยู่ครับกำลังจะลงมาแทนเพื่อนครับตอนนี้ เพิ่งจะมาครับอ่าลงมาตำแหน่งน่าจะมีการขยับหรือเปล่าครับดูครับลงมานี่แทนตำแหน่งเพื่อนก่อนเลยครับป้อง เจอกับป้องครับลงมาใหม่แล้วสองคนเข้าไปลุมวันนี้ฟาวไปก่อนแล้วครับมานี่ไป เหมือนเปิดปุ่มขึ้นมานิดนึงครับ
ใช่ครับเป็นจังหวะที่ตามน้ำครับ เกี่ยวขาหลังไว้ครับ เล่นคอร์สั้นครับลงไปใหม่ครับอยู่ แล้วลองยิงลูกนี้ มันก็ไม่ตรงกรอบครับ แล้วลงไปใหม่จะมี เจ็บหรือเปล่าครับอยู่
โอ้โหนี่เพิ่งจะลงมาเองครับอยู่ในสนามไม่ถึงสองนาทีครับอยู่ครับดูครับ
ใช่ครับมันต้องเป็นจังหวะที่เจ็บใช้ได้ครับเพราะว่าดูจาก
ดู
หุ่นแล้วไม่น่าจะเอาลงได้ง่ายๆครับ
ใช่ครับ ก็ จังหวะเมื่อสักครู่นี่ โอ้โหดูครับล่วงลงไปเลยครับอยู่ รูปร่างเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่นะความจริงเนาะ จังหวะโดนอาจจะผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับ เหลี่ยมไม่ค่อยดีครับจังหวะลงก็เจ็บไปเลยครับนะ เดี๋ยวต้องดูเพื่อนก่อนครับจังหวะแบบนี้ ผู้เล่นบาดเจ็บสำคัญครับ
ใช่ครับบางทีนี่การวอร์มเนี่ย ก่อนลงสนามเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ครับการยืดกล้ามเนื้อครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยครับวิทยาศาสตร์การกีฬาสมัยนี้ครับ การยืดกล้ามเนื้อก่อนลงไปเล่นเนี่ยวอร์มเนี่ยถือว่าสำคัญครับ บางทีวอร์มไม่ถึงเนี่ยกล้ามเนื้อมันยังไม่คลายตัวเต็มที่ครับก็เนี่ยลงไปแล้วบางทีกล้ามเนื้อมันกระตุกครับ
ที่ที่พูดได้นี่คือเคยใช่ไหมครับเคยเจ็บนะครับ
ใช่ครับยังเจ็บอยู่เลยครับมีประสบการณ์ครับเลยพูดได้เลยครับ
เจ็บมาเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ โดยส่วนตัวผมไป ปฐมพยาบาลมาครับก็นานเลยครับหลายเดือนครับก็รู้ครับว่าการยืดกล้ามเนื้อก่อนลงสนามเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ
อ่าครับลูกบอลสักครู่ครับขอส่งสปิริตทางวังค้างคาวครับเตะบอลคืนให้รัชดาครับ
อ้าวแล้วเตะฉลับออกด้วยครับจังหวะนี้ เป็นลูกทุ่มของวังค้างคาว เอฟ ซี ทางด้านขวาครับ แจ็คจะทุ่มเร็วดูครับยัดขึ้นหน้าครับไม่ผ่านเบิร์ดเอาโมงเช็ดลูกนี้แล้วผู้รักษาประตูพิตะต้องปล่อยทิ้งครับ นี่ครับมาจังหวะบอลมันบีบเข้ามาแล้วไม่กล้ารับครับ
ใช่ครับมีแซมครับเข้าไปกดดันและทุบยาวลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่า อ่าเข้าไปในเส้นนะครับ ทุ่มลูกนี้เป็นการผิดกติกา
ก็พยายามจะทุ่มเร็วให้เพื่อนครับจังหวะมันเร่งตัวเองก็บอกว่าตัวมันเร่งจังหวะไปหน่อยก็เลยทำให้ทุ่มเสียไปครับแล้วก็เสียไปลูกทุ่มไปกับรัชดาฟอเรสครับเล่นเร็วทันทีครับให้ซ้ายมาสวยครับต้นครับนี่หายไปจากเกมเลยครับต้น วันนี้ยังโชว์ฟอร์มไม่ออกครับแม่ดูครับ ต้นนี่ถือว่า
มีความคล่องนะครับ
ใช่ครับมีทั้งความคล่องแล้วก็มีทั้งความเร็วแต่ว่าวันนี้ยังไม่สามารถเอาชนะกองหลังของวังค้างคาว เอฟ ซี ได้ครับ
ใช่ครับ
เบิร์ดโจต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับดูครับ เบนเบนตอนนี้ถอยไปเซนเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนครับ เปลี่ยนข้ามมายังถึงครับโจตัดเข้าในสวยครับบังลูกนี้แล้วปั๊มกันจังหวะสองยังถึงต่อครับโจให้ตัดหลังไม่ถึงครับดักกลับมาได้ยังเป็นบอลของรัชดาฟอเรสครับโอ้โหแล้วแม่จังหวะล็อกสวยครับเกือบโดนแย่งครับ เบิร์ด เบนทางขวาเพื่อนว่างอยู่ยังไงครับจังหวะนี้ยะกลับมาทางซ้ายดีครับเบิร์ดเข้าซ้ายลองยิงดูลูกนี้ฉลับออกข้างครับ
เราพยายามเซตบอลเจาะนะครับของรัชดาแต่เกมรับของวังค้างคาวนี่ยังยืนปิดช่องกันดีครับแล้วตอกส้นลูกนี้ติดอีกทีครับได้เป็นลูกทุ่ม
เล่นเร็วทันทีครับแล้วชาฟอเรสโจกันตกเข้าในแล้วต้นโอ้โหยิงลูกนี้ บอลมันต้องบอกว่าข้ามคานไปนิดเดียวครับโอ้โห โอ้แล้วนี่ครับมาแล้วครับข้างสนามนี่ เอาอาวุธหนักลงมาแล้วครับทางด้านวังค้างคาว เอฟ ซี ครับต่อทางด้านเบียร์ออกตามตำแหน่งครับเบียร์ก็จะคู่เล่นตรงกลางครับแต่เดี๋ยวต้องดูน่าจะถอยแซมลงมาแล้วเอาทางด้านตั้มมินจูเนี่ยขึ้นไปยืนศูนย์หน้าตัวพักบอลเลยข้างหน้าครับ
ใช่ครับจากแมตช์ที่แล้วถ้าจำกันได้นี่ตั้มทำประตูได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับตั้มนี่ถือว่าลงสนามทำประตูเกือบจะทุกแมตช์ครับ โอ้โหแล้วกดขวาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแจ็ค วิงแบ็คทั้งซ้ายและขวาของวังค้างคาว เอฟ ซี ต้องบอกว่าแม่เป็นผู้เล่นที่เติมเกมลุกได้ดีทั้งสองคนครับทั้งป้องทั้งแจ็คครับสองคนนี้ครับ โอ้โหแล้วทุบมงมาสวยเลยตั้มแล้วโอ้โห ยิงมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่จังหวะปัดครับ โอ้ถือว่าตั้มมีส่วนร่วมกับประตูครับจังหวะนี้ยิงจังหวะแรกเอาไปติดเซฟครับผู้รักษาประตูปัดออกมาแล้วก็เป็นแซงครับวิ่งปีเข้าไปนี่ก็มงไวเหลือเกินครับ
นั่นแหละครับเป็นการเปลี่ยนตัวที่ถูกที่ถูกเวลาเลยครับตั้มลงไปลูกนี้อย่างน้อยๆไม่ได้ทำประตูแต่ว่าเป็นคนยิงจังหวะแรกครับเพื่อให้เพื่อนได้ซ้ำนะครับตั้ม
ใช่ครับก็ทำให้ถือว่ามีส่วนร่วมกับประตูที่สองค่ะเจ็ดพลิกบอลสวยตั้มจังหวะนี้ยังไงครับไปต่อแล้วให้ตรงกลางไม่ผ่านเอาไปจุดบอลแล้วล้มลงไปแม่จังหวะนี้ล้มไปเองครับแล้วก็ทำบอลหลุดออกหลังไปครับเสียไปลูกเตะมุมครับ
ใช่ครับก็ถือว่ากดดันได้นะครับการลงไปของตั้มครับเป็นนักเตะที่มีรูปร่างแบบ ใหญ่พอสมควรนะครับ
ใช่ครับก็ถือว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับอาวุธหนักเลยครับของวังคายเสียบ
ครับหนักก็หนักจริงๆครับ
ใช่ครับนี่ไม่ถ้าดูจากสายตานี่ไม่ต่ำกว่าแปดสิบครับ หนักแน่ๆครับคนนี้
แล้วก็ แล้วก็เท้าหนักด้วยครับสังเกตลูกยิงเมื่อสักครู่นี้ซองแตกครับผู้รักษาประตูของรัชดา
ทิ้งยาวขึ้นมาทางขวาลูกนี้ดูว่าเป้าหมายที่ต้นวันนี้จะ ต้องบอกว่าเจอกับเควินแล้วแม่ทำได้ดีเอ้าแล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกพุ่มกับรัชดาฟอเรสครับ จังหวะไปฉลับตอนไหนนี่เรายังมองไม่ทันเลยครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าผู้ตัดสินเห็นใช่ครับก็เรียกว่าอาจจะเห็นชัดกว่าครับบางทีเรา
แต่ผู้ตัดสินอยู่ใกล้ครับ
มองจากมุมแบบนี้บางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนกันบ้างก็มีครับ
ใช่ครับ ใช่ครับยังไงก็ต้อง
โอ้โห แล้วเป็นจะเล่นโจครับไม่ยิงแหวกอากาศเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหมันเหมือนมีพลังงานบางอย่างหรือเปล่าครับบอยนี่ปัดไม่โดนบอลเลยครับเมื่อสักครู่ครับ
ใช่ครับบอลมันอาจจะสายแล้วก็พุ่งด้วยครับตาข่ายทะลุเลยครับ
โอ้โห
จริงจริงๆมันก็ตาข่ายมันขาดอยู่แล้วครับด้านหลังมันไม่ทะลุเพราะลูกยิงครับ
อ๋อนึกว่ายิงแรงจนทะลุไปเลย
ไม่ครับมันขาดของเดิมแล้วครับ
อ๋อ โอ้แล้วเมื่อสักครู่จริงๆอ่ะโอ้มันยิงเกือบจะขึ้นสนามเลยครับนี่น้องๆเวลูนี่เลยครับ จังหวะวางเท้าดีมากเมื่อสักครู่โจ
ใช่ครับก็ตีตื้นขึ้นมาครับจะกลับมาสู่เกมได้หรือเปล่าครับเหลือไม่ถึง ช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกก่อนทดเจ็บ
ใช่ครับแต่ว่าก็น่าจะมีจังหวะทดเจ็บครับเพราะว่ามีทางด้านยูเนี่ยไปมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ปฐมพยาบาลนานพอสมควรครับ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องรอฟังสัญญาณตัดสินครับว่าทดกี่นาที
ใช่ครับก็ไอ้ทดอะทดแน่ครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่ากี่นาทีครับนาทีสุดท้ายแล้วครับอ่าดูครับโอ้โหอยู่นี่ อ่าอยู่ในสนามไม่ถึงสองนาทีครับ ทดเวลาบาดเจ็บกันหนึ่งนาทีสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ทิ้งยาวมาจังหวะสองเจถึงก่อนแล้วยกมาสู่แล้วแซมปล่อย ป้องแม่ก็ดูครับ ให้ยัดมาตรงกลางไม่เอาแล้วผู้สาตูแม่เลย จังหวะนี้เหมือนตัดสินใจไม่ค่อยดีครับเราให้บอลย้อนหลังเบิร์ดไปนิดนึง ของบอลแล้วไปต่อครับเบิร์ดหลบมาหนึ่งเอาแล้วดูครับริมเส้นตรงกลางว่างครับ ต้นได้หรือเปล่าซ้ายยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ โอ้บิดบิดเยอะไปหน่อยครับจังหวะสุดท้ายครับ
แหมลูกเมื่อสักครู่ครับต้นมีโอกาสครับแต่ว่าจังหวะยิงเมื่อสักครู่นี้เหมือนมันจะหักข้อแรงกันไปครับเพื่อจะหนีผู้รักษาประตู
มันต้องบอกมันแหวให้น้ำหนักไปทางด้านขวาเยอะเกินไปครับผู้จังหวะนี้ถ้าตรงกรอบไปยังไงก็เข้าครับเพราะว่าผู้สาประตูออกมาไม่เจอบอลแล้วครับ ตามพักได้อีกแล้วแล้วตู้ก็มาใช้ความใหญ่บังก่อนเลยตอนนี้เบิร์ตต้องแต่หนีแล้วฉลับมาตามเข้าซ้าย มาแต่ตู้ก็บังสวยครับโจคืนกลับมาเบนซ์เราจะเล่นกันที่แคบๆจังหวะนี้แก้ไขยังไงครับเบิร์ตแต่ลงมาหนึ่งอ่ะครับข้างหน้ามีครับ เบิร์ตเอาแล้วจับบอลแล้วเอาไปต่อจังหวะนี้กลายเป็นดีครับแต่งแล้วไหลมาต้นอีกแล้วเข้าซ้ายยิงคราวนี้ไม่ตรงกรอบอีกทีครับ
สองจังหวะซ้อนๆครับทางด้านของต้นครับยังทำเป้าไม่เจอครับ
โอ้โห
แต่
น่าจะได้ทั้งสองจังหวะแล้วเป็นคนเดิมที่ส่งให้ด้วยครับแม่เพื่อนนี่แอสซิสต์สวยทั้งสองลูกครับจังหวะให้บอลตัดหลังกองหลังตัวสุดท้ายครับ
ใช่ครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับครึ่งหลังแก้เกมดีๆที่ถ้ายิงดีๆเนี่ยมีโอกาสตีเสมอได้ครับสำหรับรัชดาฟอเรสต์
แต่ว่าต้องบอกว่าต้นนี่ก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมครับถ้าไม่นับสองจังหวะที่มีโอกาสยิงเมื่อสักครู่ครับ
ใช่ครับแล้วปกติเนี่ยเท่าที่ดูมาเนี่ยการยิงประตูของต้นเนี่ยพลาดยากนะครับ แต่ไม่ดูวันนี้เป็นอะไรครับดูอีกที
โอเคดักสวยมากครับแล้วสวนกลับมาให้ไม่ผ่าน แล้วก็ไม่ทันครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกแล้วเดี๋ยวพักอยู่น้ำแก้